สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสิริค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาวิเคราะห์ STP Cactus by Nike นะคะ ต้นไม้ถนอมสายตาค่ะ ทุกคนก็มาดูกันเลยนะคะ
ค่ะ เราก็จะมาวิเคราะห์ STP Cactus by Nike ต้นไม้ถนอมสายตากันนะคะ S segmentation นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการแบ่งตลาดของแบรนด์ Nike นะคะ แบรนด์ Nike มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ 35.6% จากตลาดที่มีมูลค่ารวมประมาณ 11,800 ล้านบาทค่ะ โดยส่วนแบ่งที่เพิ่มมากขึ้นมาจากทั้งคู่แข่งและตลาดที่เติบโตขึ้นด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะแบรนด์ Nike มีส่วนแบ่งการตลาดที่มากกว่าแบรนด์อื่นๆค่ะ เพราะแบรนด์ Nike นะคะมีชื่อเสียงเรื่องสินค้าสุขภาพค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการแบ่ง segmentation ของ Cactus by Nike นะคะ 1 นะคะ แบ่งตามลักษณะของผู้บริโภคค่ะ เพราะสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่รักต้นไม้และสุขภาพนะคะ เนื่องจากต้นไม้ของเรานะคะ เป็นต้นไม้ที่ถนอมสายตาค่ะ 2 นะคะ แบ่งตามประชากรศาสตร์ค่ะ มีการแบ่งประเภทของต้นไม้เพื่อช่วยให้เห็นถึงกลุ่มตลาดความต้องการของผู้บริโภคค่ะ และข้อ 3 นะคะ การแบ่งตามพฤติกรรมค่ะ โดยจะใช้หลักเกณฑ์ที่ตอบสนองต่อคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์และโอกาสในการซื้อ เช่น มีการแบ่งตามชนิดของผลิตภัณฑ์ ขนาดของต้น สีและดอกค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ Market Targeting ค่ะ 1. การประเมินส่วนตลาดนะคะ ขนาดและความเจริญเติบโตของตลาดเป้าหมายคือทางบริษัทนะคะ คาดคะเนว่า ผลิตภัณฑ์ต้นไม้ถนอมสายตาของเรานะคะ จะสามารถสร้างยอดขายจากกลุ่มผู้บริโภคที่รักต้นไม้ได้เป็นอย่างมากค่ะ ข้อ 2 นะคะ การเลือกส่วนตลาดค่ะ มีการกำหนดส่วนผสมทางการตลาดที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ โดยเน้นผู้บริโภคทั้งเพศหญิงและเพศชายที่อยู่ในวัยทำงานค่ะ และมีการนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะ Product Positioning นะคะ คือการกำหนดตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ค่ะ 1 นะคะ เราก็จะวิเคราะห์ถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ และข้อ 2 นะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ลักษณะเป้าหมายและการเลือกเป้าหมายค่ะ แล้วก็จะจัดให้กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เป็นทั้งเพศหญิงและเพศชายที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ โดยมีระดับชั้นของกลุ่มสังคมคือระดับปานกลางค่ะ และวิธีที่ 3 นะคะ วิธีสุดท้ายคือวิธีการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ Cactus by Nike ค่ะ เป็นราคาและคุณภาพเป็นตัวกำหนดค่ะ ค่ะ สมาชิกในกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ